หาแฟนน,น,น, <c oughs> นี่แล้วเดี๋ยวคืนนี้เนี่ยเดี๋ยวไทยลวนลงกับททยชุกคนจะต,ตามมานก็จะดึกห,หน่อยก็ไน่จะมาทานันตอนที่เราคุยกัน <c oughs> นะแล้วเดี๋ยวมีคุยกันเดี๋ยวก็เชิญทนายก็สองท่านด้วย <c oughs> อยู่นี่ครับ <c oughs> พอดีนักข่าวบังเนี่ย กินแล้วตุ้งตระกับตุ้ตามแล้วอีกความสิขกำลังทุ่มเทถามอยู่ทำนายทำนายปวดนี่ให้เก็บภาพแล้วกันนะ โอหนกัไหนนี่หะเาบอกว่าอย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะว่าไม่ได้เลยอย่ายมยมครับหุน้อเลยอ่ะไก็เยมากกจับาเอาบอกบอกบอกกับยูทูบเบอร์ทุกคนนะครับให้ คนที่ติดตามอยู่นะเดี๋ยวเตรียมคำถามไว้นะคืนนี้เรามานั่งคุยกันนะเออ อะไรดีเดีววนนี้เกดวมีเดียวทนายตั้รับเป็นทนายลูกคนแล้วมแเเ้าะดีเยวเดี๋ยวเถ้าเกิดว่ารอบนี้เราขอคุยเรื่องคดีกันตรงนีนะเพราะเดี๋ยวเรามาพักผ่อนเยอะจะได้สบายใจเลยกันน่อย ผมจะรีบไปไหนจะเก็บบรรยากาศไงได้ได้มาเก็บได้บรรยากาศหรือจะเก็บเดี๋ยวเก็บกินนะกินกินไม่ได้เพราะว่าอะไรไปได้แล้วโอเค้ยพอเป็นกระปุกดิ

ตสจะไไ้าได้ไจ <cues> <ını urai glucose> ้าได้จ้ารอไกูีกวนี่ขายประกันนะครับอ้าเหรอจริงเหรอกระจายกูคนขายประกันไม่กลัวครับแค่ไม่ซื้อไม่คุยได้กูย่อไวเว้ยโหเดี๋ยวขาซุบอนี่เอกล่างนะครับขายประกันไปีีนะยนีแหละโคล่าไปทาไหจไจได้ กไม่ก้าลงไม่ได้ไรใกำลังใจกำลังขาไ้พวกไอ้พวกนี้ไม่ประสงค์นี้ทั้งหลายกุลํารฉันถ่ายเลยว่ะหาแใจกยาหน้าก็ยาให้ชาวบ้านกรอกกรอบนรวยบ้างปุหจะตายหายเีกูเห็นวันั้นลไปเห็นวัวบานแก้วฉนารกันเลยฉัน มาอยู่ครับต้มเต็มเต็มเรตัวสามตัวตายแล้วให้ฉันขายประกันครกๆมนะคครับคบครับนม่ไ้ม่มาชนะอะไรหรอกคนนี้ันก็พมีกินพอดีแกให้มันรดรดไปางเให้กกอกเ็นสบายสบ้งเถอะแถวบ้ากกกอกไปเห็นั่ดอกดีๆเนี่ยเต็มานีเปลี่ยนทรงผมนะเะ วันนั้นไฟมันหลสีนะครับรถผมอยู่ในรถมีายเขานี่ก้นอายนงงแสกทายเป็นแฟนขับแกขอแล้วดีครับโอ้ขายประกันดีเลยนะครับนี่ยัมนั่งคุยกันก่อนนะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอางี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวพี่ยูเบอร์ก็ไปเก็บภาพบรรยากาศอะไรข้างในครับอนดิโซนนะครับฟองเลยนะเอเอเนี้แหละมาปมาเข้าไปเขาดูกตาโตดีกว่าป่ะ